เห็นอะไรบ้างเมื่อกี้ ตอนเล่น แต่ในความวุ่นวายมันมีความดีอยู่นะ
มีแต่ละคนมีความเชื่อ
แต่มันมีเรื่องราวนะ
ใช่ แต่คนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่เชื่อหัวเราะอยู่นั่นแหละ มี
อ่ะใครยอมรับบ้างว่าไม่เชื่อ
ใครหัวเราะบ้างตอนเล่น
อ่ะถ้ามีแม้แต่นิดเดียวที่เราไม่เชื่อเลยในสิ่งที่เราทำเมื่อกี้มีบ้างยกมือ
มีไหม เน่ๆอาจจะงงอยู่ว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันวะโคตรวุ่นวายเลย
มีใครที่เข้าไปแล้วแบบเชื่อมากๆว่าทำอะไรอยู่
นอนฟัง
ยังไม่เชื่อช่วงนั้นมีเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
มีหัวเราะตอนที่ฟุกมา โอ๊ยมานอนอะไรแถวเนี้ยใช่ปะ
ตอนแรกตอนที่ขโมยเข้าบ้านยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยเชื่อ
เพราะว่าพยายามคิดคำภาษาไทยว่าเกิดแบบว่า
แล้วทำไมไม่สร้าง
หลัง
character ภาษาอังกฤษแบบว่าเป็น
สักพักเริ่มไวเลสเริ่มปัก
ตัวเองที่แบบเป็นฝรั่งมาอยู่บ้านข้างๆไปเลยอะ
มันหลุด
คนที่ดีมีนะคะ อย่างหงโยกเหินอย่างเงี้ย ที่พี่เห็นคือเหินไปเป็นตอนแรกเป็นนักข่าว แล้วพี่ก็บอกหงโยกว่ามาจาก สถานีหนึ่งแล้วก็เข้าไปทำงานกับเหินฟ้าไอ้นี่เดินเข้าไปนี่ไม่รู้เรื่องหรอกแต่รู้เรื่องนะว่าไอ้หงโยกไปสะกิดเฮ้ยเฮ้ย ขนาดนี้นะคะก็อยู่ในที่เกิดเหตุ เรื่องมันดี นึกออกไหม
อันนี้คือ reacting เนี่ยคือ reacting คือหันมาอ๋อโอเคมาเต้น
แล้วนี่เขาก็รับเลยเขารู้เลยทันทีอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดมากบางทีเราแค่รู้ว่าให้โจทย์ไปแล้วว่าทำอะไรอ่ะก็ทำเลย นันก็ดีกับเทนเนี่ยที่ก็อะไรก็ไม่รู้
เดินกลับเข้ามามีเรื่องราว
แต่ ก็ดีเรื่องเมื่อกี้มีอะไรบ้างที่ทำกันมั่วๆซั่วๆเนี่ยไหนใครเล่าเป็นใจความได้บ้าง
เริ่มจากโจรขึ้นบ้านครับ
นันเป็นอะไรนันเล่นเป็นอะไรก่อนจำได้
เขาโยนให้เป็นแบบข้างบ้าน ก็เป็นเพื่อนข้างบ้านช่วยเหลือ แล้วก็มีพี่เบนซ์มาขอความช่วยเหลือด้วย สุดท้ายคนใช้ก็บอกว่าแม่ป่วยแม่
คนใช้
คนใช้ปะวะสักอย่างอะมาบอกว่าเออแม่ป่วยให้รีบไปก็ออกไปพวก
น้องชายไม่ใช่เหรอพี่เทนอะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นน้องชายโอเคเป็นคนใช้
นี้ก็ตีกัน แล้วก็ทะเลาะกันค่ะ
พอแนนออกไปแล้วเกิดอะไรต่อเบนซ์กับเทมตอมเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่จะต่อยกัน
ไหนเล่าสิ
ก็สำหรับเทมก็คือ <laughs> ขโมยเอาทุกอย่างไปครับแต่ว่าสิ่งที่อยากได้กลับคืนมาคือแหวนแต่งงานที่แฟนให้อะไรแบบนี้แล้วก็ ตอนมีคนมาขัดมันก็รู้สึกแบบการเห็นแก่ตัวหน่อยคือรู้ว่าโอเคแบบมีคนจะตายโดนแต่ว่าแบบ ยังไงเราก็แค่อยากได้ไอ้ของที่เรา แบบ
ต้องการ
ต้องการกลับ
อ้าวแล้วทำไมจะต่อยกับ
ก็แบบเพราะว่าเขาแบบเหมือนกับแบบนี่มันคนตาลทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ใช่คนแย่ขนาดนั้นนะแต่ว่าแบบ
เบนซ์น่ะ
มันเป็นแบบอะไรที่แทมคิดว่าแบบตอนเราต้องการอะไรของเราขนาดนั้นอะ อย่างอื่นมาถึงแม้มันจะแบบมีความอาจจะมีอะไรที่เออเจนกว่า มันก็ในหัวเรามันก็ไม่เป็นไร มันโมโหอย่างเดียวว่ามาทำให้เรารู้สึกแบบเป็นคนไม่ดีอะไรขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ย
ตอนนั้นรุนแรงมากเกือบต่อยกันจริงแล้วพี่ห่วงมาก แล้วพี่ตองเขามาทำอะไรคะ
ไอ้เหี้ยแต่เขาไม่ฟังเขาทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยครับ ก็เลยยิงไปโป้งหนึ่งครับ
คือตองเล่น
ไม่ครับมันมีโทษจริงๆนะเขาทำร้ายเจ้าหน้าที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ครับ ก็มันเป็นอันตรายต่อเราเราก็ต้องป้องกันตัวครับเพราะเขาล็อกเต็มที่เลยเขาผมยิงโป้งเดียวเลยฮะให้เขาลง
แล้วเขาเป็นอะไรไหม เขารู้เรื่องไหมว่าเรายิง
ก็ต้อง รู้ครับรู้
เออแค่รู้สึกมันก็เลยแบบ แต่เทมคิดว่าเป็นปืนเหมือนกับว่าเพราะว่าแบบ เราไปล็อกคอตำรวจ เห็นว่าตำรวจที่นี่พกปืนเนี่ยเขาอาจจะแบบชักออกมายิงเลยแบบ ก็เลย คือจินตนาการของเทมคือว่าโดนยิงจริง
แล้วพี่เบนซ์ทำไมโมโหเทม
ก็เขามอแต่ห่วงโทรศัพท์แค่ของหายแต่คนตายเขาขอนาทีเดียวขอคุยเขาก็ไม่ให้คุยครับแล้วสุดท้ายคือเขาก็ตาย
เทมตายด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เทมตาย
ไม่
คนที่มาเรียก
อ๋อคน
หมายถึง คนที่มาเรียกบอกว่าเด็กที่โดนอุบัติเหตุที่
ใครมาเรียก
น้องมุกมาเรียกครับว่าตายแล้วมาบอกว่าพี่เบนซ์บอกว่าเด็กคนที่โดนชนอ่ะที่เหลืออยู่คนเดียวตายคือ3คนใช่ไหมฮะตายไป2แต่เจ็บหนักกันหนึ่งแล้วเบนซ์ขอโทรศัพท์จะขอแบบเรียกหมอให้เร็วที่สุดสุดท้ายก็ไม่ทันน้องมุกก็บอกว่าตายแล้วก็เลยโมโหไอ้เทม ว่าแบบเอ้ยทำไมวะแบบของแค่ของหายแล้วขอนาทีเดียวชีวิตคนอ่ะทำไมให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเลยโมโห
แล้วตองแยกเขาออกได้ยังไง
ก็ต่างจากเหตุการณ์อื่นเขาก็เดินแยกกันนะเพราะเราแยกเขา จะมีตัวพี่หมอเข้ามาเป็นโจรเป็นโจรโดนล็อกทีนี้โดนปั้มใหญ่เลยทีนี้
อ่ะ พี่หมอเป็นอะไร
สงสารพี่หมอมากเลยครับตอนนั้นแล้วผมจะล็อกปุ๊บเจ้าของนี่เจ้าของอย่างเดียวไม่ฟังทีนี้ หันมาทำร้ายตำรวจ
อ่า
ก็มาล็อกคอตำรวจผมเลยชักโป้ง ลง
แล้วพี่ต้นเข้ามาได้ยังไงมากับใครเกิดอะไรขึ้นมีเต้ยด้วย
เต้ยครับอยู่ดีเต้ยก็ดึง บอกว่าอะไรนะ
ขโมย
บอกว่าเป็นจับขโมยได้ใช่ไหม
ไปขโมย ใช่จับขโมยได้
แล้วเต้ยเล่นเป็น
คือตอนแรกเต้ยจะเล่นเป็นแบบก็คงเป็นคนข้างบ้านอีกที่เห็นแบบเห็นเหตุการณ์ที่นี่วิ่งผ่านมาก็คิดว่าเนี่ยแหละโจรแน่ๆเลยอะไรเงี้ย ก็เลยจะเอาไปฟ้องว่าเนี่ยมันเห็นว่ามันขโมยไปอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกอย่างมันชุลมุนมากเต้ยก็คือ ก็ได้แต่มองว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันต่อยกันก็เลย ยังไงล่ะก็เลยยืนแบบว่ามองเขาเฉยๆอะไรเงี้ย
แล้วระหว่างที่บ้านนี้วุ่นวายอยู่บ้านนี้เกิดอะไรขึ้นอีกตรงถนนใครเป็นอะไรบ้าง
มีเด็กโดนรถชน
มีเด็กโดนรถชน
หมอผ่าน
แล้วก็ตอนแรกมุกเล่นเป็นอีกบทหนึ่งบีมก็ดึงให้มุกมาเป็นพยาบาลก็บอกเช่นแบบ เอาอุปกรณ์
หนึ่งคน หลาย character โอเค
ครับก็แบบดึงให้มุกมาเป็นพยาบาลก็คือเช่นแบบหยิบอุปกรณ์ให้หน่อย แล้วก็มีพวกทำบาดแผลอะไรเงี้ยให้มุกเป็นคนทำแต่ถ้าเป็นเรื่องแบบวัดชีพจรหรือว่าแบบปั๊มหัวใจผมก็จะเป็นคนทำก็จะแบบดูว่าแบบชีพจรเป็นยังไงบ้างตาลอยหรือเปล่า
แล้วแตงไทยรอดไหม รอดไหมหรือขำ
ก็ยังรอดอยู่ครับ
มันหลุดพี่อันเนี้ยพี่ฟุก
ฟลุกมาเล่นเป็นอะไรฟลุกเข้ามาเล่นเป็น
พี่เบลเข้ามาก่อน
อ๋อเบลเข้ามาก่อนเบลเป็นอะไรนะ
เป็นพี่สาวของแตงไทย
เป็นพี่สาวของแตงไทยรู้ไหมว่ามีพี่มีลูกพี่มีพี่น้อง3 คนน่ะ
เพิ่งรู้ตอนแม่มาอีกรอบนึง แม่อยู่ไหนแม่
ตอนนี้เบลมา คือแบบถ้าเป็นคนที่ โดนอุบัติเหตุเนี่ยครับบิมคิดจากถ้าเป็นคนที่แบบมีสติครับที่แบบช่วยปลอบเนี่ยโอเคแต่ถ้าเป็นแม่ที่แบบอยู่ดีเข้ามาโวยวุบวุบคนที่เป็นแบบอยู่นะตอนนั้นคือต้องพยายามเอาออกไปเพราะว่า มันมีอาจจะมีผลกระทบต่อคนป่วยได้ครับ
แล้วพี่ฟุกก็เลยเข้ามาฟุกกับอ๋อมาพร้อมกับแม่ลูก
แม่ลูกแกงแม่ลูก
แล้วฟุกเขาก็ถูพื้นถูอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ยืนเถียงว่ามาทำอะไรกันแถวนี้มาชนรถชนอะไรกันแถวนี้หนูก็เลยเถียงกับฟุกว่า ทำไมพูดแบบนี้คนกำลังจะตายจะมาถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็ยืนเถียงกันสักพักหนึ่งแล้วก็มีผู้กำกับมาสั่งคัด
ซึ่งเนเน่งงอยู่ตอนนั้นเนเน่ก็ยังแบบเอ้ยอะไรกันอยู่
เนเน่งงว่าตกลงเนเน่เป็นใคร
เนเน่เป็นน้องสาวแตงไทย
น้องสาวแตงไทย
เนเน่เป็นพี่สาว
จากคัดนะคะหลังจากคัด
จริงๆมีแนนด้วยแนนเป็นอะไร
แนนเป็นอะไร
เป็นผัวโจร
นี่เข้าไปก็งงครับพี่เต้ยส่งแหวนให้ อ่ะเนี่ยแหวนแต่งงานแหวนแต่งงานที่แฟนคุณฝากไว้ให้
แต่ดี
นี่ก็
ไม่จำเรื่อง นี่ส่งเข้าไปบอกว่าอ่ะต้องเข้าไปเล่นเป็นแฟนเทม ก็คือต้องก็ต้องเข้ามาณจุดนั้น
จะหิ้วเทมลงมาปุ๊บขวางออกไป
แล้วเราก็ยังมีผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าวด้วย ที่ถ่ายรูปและรายงานข่าวกันใหญ่แต่พี่เห็นหงโยกหันมาหัวเราะแป๊บนึงว่าแบบ
ถามใครทุกคนก็ตื่นเต้นไม่ยอมให้สัมภาษณ์ก็เลยไม่มี detail อะไรจะพูดก็เลยพยายามพูด location มาที่นี่ที่ไหนซอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคราวนี้พอพูดไปมาค่ะแล้วนี่รายงานจากรายการสีสันบันเทิง มันไม่ใช่ข่าวแล้วหลุดเลยตอนนั้น
มีโจรนะฮะตอนที่เทมกำลังจะตายแล้วถึงโรงพยาบาลแล้วอะแล้วถังเบียร์เขาไปร้องไห้ตรงอกอะโจรพี่ต้นนะฮะเดินมาจะล้วงกระเป๋าศพ
เห็นไหมเธอเป็นคนตลกนะเนี่ยเห็นไหม
แอบย่องพูดย่อง
จะเป็นคนตลก
ต้นล้วงอะไรจะตีมือแล้วแบบเขาจะตายมาเอาของเขาอีก
ซึ่งจริงๆแล้วคนสุดท้ายที่ถูกใส่มาเนี่ยมีผลมากเพราะทำให้เรื่องทิศทางเปลี่ยน คือพี่ถัง แต่พี่ถังมาถึงแล้วก็คือมาเท่อย่างเดียวแล้วลืมคิดไปว่า มันเรามีหน้าที่มาสั่งคัดแต่ว่าเรื่องจริงยังไม่ได้คัดจ้ะพอพี่ถังบอกเสร็จหันมามองหน้าครูจบแล้ว แต่แบบ
แล้วนักแสดงเราโวยวายอะไรกัน พี่ได้ยิน
คนแรกเลย ทุกคนเดินมาว่าอะไร
เล่นเล่นแข็งนะเราเล่นแข็งนะเรา
เล่นแข็งไปนะเราอ่ะ
ผมเลยเดินไปบอกแตงโม แกค่าตัวฉันก็แพงให้ฉันเล่นเป็นคนใช้
นี่นี่นี่มีนี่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 ได้ยินได้ยิน
ผมก็บอกพี่เบนคุณรู้ไหมว่าผมอะไรมีชื่อเสียงขนาดไหนผมออกกี่ซีนให้ผมออกกี่ซีนเนี่ยอะไรอย่างงี้บอกผมคุณรู้จักเวที AF ไหมไม่ใช่เวทีเล็กๆนะ
เอาล่ะบทพุ่งก็ตอนนี้ล่ะเอาเร็วรีบบทพุ่ง
พี่เทพก็ยังเจ็บจนไม่ได้
เครื่องก็โอเค แล้วมีใครโวยวายกันอีกเมื่อกี้ตอนที่คัดแล้วโวยวาย
เนี่ยหาเรื่องผู้กำกับคนแรกนะครับแต่ว่าเอ้ยเอ้ยผู้กำกับครับ
ว่านายเล่นใหญ่เกิน
มาไอ้นี่ยังไงอ่ะ เออแบบบทอะไร
แล้วทุกคนก็พุ่งกลับออกไป
มีใครพอตอนที่เขามาสั่งคัดแล้วยังงงอยู่ว่าเฮ้ยเรื่อง
นี่
จริงๆ อันนี้มันก็ยังต้องเป็น reacting เนาะแต่มันต้องเป็น reacting แบบไวอะเพราะว่าบางทีเราไม่มีทางรู้หรอกว่าอยู่ดี
มันจะเกิดอะไรขึ้น
คู่จะเอาอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะต้องแบบ ต้องรับเดี๋ยวนั้นแล้วไปต่อเดี๋ยวนั้น ซึ่งมันมีตัวอย่างที่ตัวเองกำลังจะพูดเรื่องบีมกับเบลปะ
อาทิตย์ที่แล้วที่มีการแสดงที่ไม่ได้นัดกันมาก่อน ซึ่งจริงๆพี่ไม่ได้เห็นด้วยนะ เรื่องนี้แต่ว่า บีมหอมแก้มเบลบนเวที ซึ่งพอ cut ปุ๊บพอเพลงจบปุ๊บเบลก็ตีเลย นิสัยอย่างนี้เลย พี่ดูอยู่ พี่ก็เอ๊ะเอาละรู้ละแต่ว่าตอนที่เกิดขึ้นบนเวทีอะ บีมเขาเบลเขาก็ไม่ได้ cut ตัวเอง แล้วเขาก็ไม่ได้แบบโมโหอะไรอย่างนั้นอะ ว่า บีมทำอะไรเกินอย่างเงี้ยซึ่งบีมก็บอกว่าบีมพูดแล้วว่า เออบีมจะมีอะไรนิดหน่อยนะ แต่ก็พูดไม่ได้ชัดเจน ซึ่งทีนี้อันนี้พี่แนะนำนะ หลังไปจากนี้น้องๆผู้ชาย ถ้าเกิดจะเล่นฉากอะไรอย่างเงี้ย เราอย่าทำให้ผู้หญิงเขาเขินก่อน น้องๆผู้หญิงก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่เราเลือกจะไม่เขินก่อน สมมติเขาบอกเอ้ยไม่มีฉากหอมแก้ม เราเดินไปถามกันเลยต้องหอมจริงไหมคะ หรือหอมมุมกล้อง หอมขนาดไหนคะ จูบมือยังไง แล้วน้องๆผู้ชายก็ต้องให้เกียรติผู้หญิงด้วย จะทำอะไรเขาก่อนขอโทษเพราะทำให้เขารู้สึกว่านี่มันเป็นแค่การแสดงที่จะเกิดขึ้น อย่างเมื่อกี้พี่เห็น บีมทำไมไม่กดไปที่หน้าอกแตงไทยจริงๆ พี่ก็เลยไม่เชื่อตรงนั้นว่าแบบบีมเป็นหมออยู่ ว่าใช่ไหมแต่ถ้ามันคือการแสดงทำได้ เอาผ้ามาพันไว้ไม่ให้โดนก็หรือทำเลื่อนขึ้นมาหน่อยก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ เพราะเราไม่ได้เน้นว่ามันต้องจริงอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย ที่พูดเรื่องบีมกับเบลขึ้นมาคือ นั่นคือ acting reacting ที่ดี แต่ต่อไปห้ามทำแบบนี้ จะเล่นอะไรกันต้องบอกต้องเคารพคนที่เขาต้องแสดงกับเราด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเบล reacting อีกแบบหนึ่ง ตายจบเลยวันนั้น
ลองคิดดูว่าถ้าเกิดสมมติเราแบบ reacting แบบธรรมชาติเขาเป็นคนมือไวอ่ะเขาต่อยเลยนะ เกิดอะไรขึ้น ไม่จริง ๆ ทั้งโชว์นี่เป็น Talk of the Town เลยจ้ะแต่จะเป็นคนละแบบ ถูกปะ
ซึ่งแปลว่าต้อง เบลก็ยังอยู่ใน character ของเขาเขาก็ยังอ่ะพ่อแง่แม่งอนอยู่แต่ต่อไปนะ คือเรานี่คือการแสดง เพราะฉะนั้นบางอย่างเราถามก่อนได้ล่วงหน้าอย่างพี่อย่างเงี้ย สมมติพี่ต้องเล่นฉากจูบจริง เพื่อตัดความเขินของพี่พี่จะพูดก่อนเลยว่า จูบจริงใช่ไหมคะ ต้องกี่ take กี่ขนาด ให้เรารู้สึกเราสบายใจว่าไม่เป็นไรมันแค่การแสดง แล้วก็ผู้ชายที่เล่นกับเราเขาจะไม่เกรงด้วย แล้วพอก่อนเล่นนักแสดงส่วนใหญ่เขาก็จะขอโทษนะโด ถ่ายเสร็จคัดโอเคจบไม่ต้องมานั่งแบบ เฮ้ย คุณทำอะไรนอกบท หรือสมมติผู้ชายเราเจอผู้ชายบางคนที่อาจจะแบบทำเกิน เราก็จะได้พูดได้ว่า คุยแล้วนะ บอกก่อนแล้วตั้งแต่ต้นว่า limit ของเราได้แค่ไหนขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้ที่แบบฝึกหัดที่ให้ทำมากลับมาอันเดิมคือ แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจไอเดียว่าการแสดงมันแค่ ดีดนิ้วเฮ้ยได้ยิน พูดอันนี้ฟังแล้วตอบมันคือแบบความรู้สึกขนาดนั้นน่ะรู้สึกอะไร ความเชื่อต้องมีอยู่แล้ว เมื่อกี้ทุกคนทำได้ดีมาก ขนาดมันเกิดสองเหตุการณ์วุ่นวายยังแบบ มันก็ยังมีความเชื่ออยู่อะ
ซึ่งมันวุ่นวายมากเลยนะ แต่นั่งดูแล้วสนุกเนาะไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่า
เนอะ
ทั้งที่แบ่งออกไปแบบชัดเจนจุดหนึ่งคือแบบแต่สามารถมองกับตรงนี้โอเคมีเรื่องราว ตรงนี้แบบดราม่าเลยนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแนววุ่นวายเอะอะมะเทิงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีความจริง มันมีความเชื่ออะไรบางอย่างอยู่ มีบ้างหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องของประสบการณ์เนาะ
เดี๋ยวต่อไปจะให้ทำโดยที่เราจะไม่ให้โจทย์อะไรเลย
อันนี้ถือว่าเราช่วยเนอะแบบว่าอ่ะไปเป็นอันนี้ไปเป็นอันนั้นไปเป็นอันนู้นจริง ๆ แล้ว การที่จะเป็น ศิลปินเนาะมันต้องคิดด้วยตัวเองอะแล้วมันต้องคิดเร็วทันทีที่บอกว่าพอสองคนจริง ๆ มันต้องแย่งกันแบบ เฮ้ยอยากเพราะมันคือการเรียนรู้ โอเคเดี๋ยวลอง
วันนี้ใครอยากทำอะไรไหม เพราะว่าพี่จะ โฟกัสแค่7 คน อยากทำอะไรนี่เปิดโอกาสให้ทำก่อนไปเบรกกินข้าว แล้วพอหลังจากนั้นแล้วเราจะต้องจากกัน